ช่วงนี้กระแส Camry เยอะมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ผมจะพาไป testdrive กันนะครับ กับ Camry สองจุดห้า G ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบสอง นะครับ ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ คันนี้เลยสีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงทำไมถึงเป็นรถที่น่าใช้แล้วตอนนี้มันขายดีมาก ๆ นะครับ ลูกค้าถามหาเยอะมากนะครับ วันนี้ผมจะพาไป testdrive กันครับว่ามันจะขับดีจริงหรือเปล่านะครับ และออปชั่นต่างๆในรถมันมีอะไรบ้างนะฮะไปชมกันเลยครับ ไปไปขับรถกันนะฮะ Camry สองจุดห้า G นะครับโฉมก่อนปัจจุบันนะ แต่ราคาบอกเลยว่า ลงมาเยอะมากนะ ตอนนี้เหลือแค่แปดแสนกว่าบาทเอง ขับดีด้วย เขาเรียกว่าตัวท็อป ท็อปเบนซินนะ สองจุดห้า G จะมีหลังคาซันรูฟ นั่งสบาย เดี๋ยวผมจะ test อัตราเร่งนะครับ ของตัว สองจุดห้า G นะ คืออัตราเร่งมัน ตอบสนองต่อเท้าดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าขับในเมืองเนี่ย ผมก็คิดว่าอาจจะกินน้ำมันนิดนึงนะ แต่ถ้าขับทางไกลบอกเลยว่าประหยัดมาก ขับทางไกลเนี่ย สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรเนี่ย ต่อลิตรนะ อ่า มีถึงแน่นอนนะ แต่ในกรุงเทพอาจจะกินกว่านั้นนิดนึง เพราะว่าเคย test มาแล้วนะครับ การขับขี่ว่าการกินน้ำมันจะเป็นยังไง สองจุดห้า G เนี่ยภายในมันสวยก็คือว่าคอนโซลทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ตัวคอนโซลตรงเกียร์ใช่ไหมมันจะเป็น Tiger Eye ใช่ไหม มันเป็น texture แบบนี้ สวยงาม ดีไซน์มันดูแบบพรีเมียม แล้วก็พวกออปชันด้านในถือว่าค่อนข้างเยอะนะ จะมี blind spot ทั้งสองข้างกระจกนะ อ่า แล้วก็จะมี cruise control มีหมดเลยนะครับ แต่ว่าโฉมเนี้ย สองจุดห้า G เนี่ยมันจะขาดตัวที่มันไม่เหมือนไฮบริดตัวท็อปนะ ก็คือยังขาด Toyota Safety Sense นะครับ ไอ้พวก Adaptive Cruise Control อย่างเงี้ยยังไม่มี อืม จะขาดตัวนี้ เพราะว่าหลายคนนะเข้าใจผิดว่าตัวท็อปเบนซินมันต้องมี Toyota Safety Sense นะครับ แต่ว่าตัว เบนซินยังไม่ทำ เขาจะไปทำในไฮบริดพรีเมียมนะครับ คันนี้มันเป็นตัวท็อปเบนซินคือ สองจุดห้า G อ่า ประมาณนั้น แต่ว่าสภาพด้านใน ถ้าใครชอบแบบเบนซินที่รถดูแลง่ายๆเนาะ ผมก็คิดว่า สองจุดห้า G มันเป็นรถที่น่าเล่นมากๆนะ และคันนี้มันได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบสอง ไมล์เก้าหมื่นกิโล ประวัติศูนย์ไมล์แท้ด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่ก็ลองดูไว้ครับ สภาพสวยงามแน่นอน รถพร้อมใช้งาน ช่วงล่างดี เครื่องยนต์เกียร์ดีหมดนะครับ เนี่ยขับมาเนี่ยไม่มีเสียงแบบก็ก็แก๊กๆไม่มีเสียงช่วงล่างไม่มีตรงไหนดังเลยนะครับ รถอยู่กับเราเนี่ยเราดูแลรถอย่างดีนะครับ ตรวจสอบสภาพต่างๆรถให้พร้อมใช้งานนะครับ อ่า เพราะว่าเราจะรับประกันได้นะครับ ทั้งโครงสร้างต่างๆเนี่ยเราจะรับประกันสัญญาซื้อขายหมดนะครับ ซื้อกระทางร้าน Pro Autocar นี่ก็คือได้รถที่ตรงปกตามที่ผมรีวิวทุกอย่างนะครับ แล้วก็ได้รถคุณภาพดีแน่นอนนะครับ เพื่อนๆซื้อไปก็ต้องดูแลต่อนะครับ ถ้าซื้อไปใช้อย่างเดียวไม่ดูแล นะครับ ผมก็คิดว่าระยะยาวนะครับ ก็อาจจะส่งผลนะครับ อ่า ก็คือซื้อไปก็คือทุกระยะทุกหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ตรงพอนะครับ เพราะว่ารถทางงานเราซื้อมาเราก็ตรวจสอบคุณภาพแล้วนะครับ ว่ารถมันพร้อมใช้งานแล้วก็อยู่ในสภาพดี คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยเราก็ซื้อเงินสดไม่เสียไปจับเปอร์เซ็นต์ด้วย Camry นะครับ ตั้งแต่โฉมมันออกมาเนี่ยราคามือสองมันก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเนาะ แต่แปลกนะ Camry เนี่ยราคามันจะลงไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่า ด้วยโตโยต้าเขาเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากๆนะครับ คนซื้อมือสองเนี่ยราคามันก็จะลงไม่เยอะ ซื้อมาแล้วเราขายต่อเนี่ยราคามันอาจจะไม่ตกหนักเท่ากับยี่ห้ออื่นๆนะครับอ่าประมาณนี้ที่ ที่เคยเห็นนะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากๆนะครับโตโยต้าเนี่ยเสียไหนซ่อมได้นะครับ อู่ทั่วไปอู่ข้างทางอู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ซ่อมได้หมดนะครับ เสียไหนก็คือมั่นใจได้ครับว่าอะไหล่เยอะแน่นอน โฉมไหนเหมือนกันครับโฉมใหม่โฉมเก่า อะไหล่ทั่วไปอย่างเงี้ยครับเยอะแยะมากมายโตโยต้าเขาทำออกมาอะไหล่เขาเยอะมากๆนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ผมคิดว่าใช้แบบสมบุกสมบันนะก็ไม่พังง่ายนะครับ ใช้งานง่ายก็ถ้าคุณไม่ไปใช้พิสดารนะขับยังไงให้มันเครื่องพังเนี่ยผมคิดว่ายากมากๆเลยนะครับ ยกเว้นนะใช้อย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลครับผมว่ายังไงก็พังแน่นอนรถยนต์เนี่ยมันก็ขับเคลื่อนด้วยพวกระบบ น้ำมันเนาะเออมันก็จะมีพวกของเหลวหล่อลื่นอย่างเงี้ย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายต่างๆน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเช็คให้ดีนะครับ ถ้าของเหลวพวกนี้ไม่ขาดนะครับยังไงก็ไม่พัง นะครับมั่นใจเลยเพราะว่าทุกคันน่ะ เคยขายโตโยต้าเนี่ย ไมล์สูงสุดรู้สึกจะเจ็ดแสนกว่าที่เคยเจอนะเจ็ดแสนกว่าสภาพยังดีก็มีนะครับรถใช้เยอะหน่อยนะครับ บางคันใช้น้อยแบบน้อยนี่คือแบบไม่สตาร์ทไม่ขับเลยนะครับโอกาสที่มันเสี่ยงพังก็สูง แต่พอเป็นรถประมาณนี้ครับ ใช้งานทุกวันขับทุกวันนะครับ มันก็จะมีสึกหรอบ้าง นะครับแต่ว่ารถมันก็ยังได้สตาร์ทนะครับมีการขับขี่มีระบบไฟต่างๆน้ำมันมันก็หมุนเวียนเนาะ อืมระบบการทำงานของมันก็ยังสมบูรณ์นะครับ รถใช้ทุกวันอ่ะไม่ค่อยน่ากลัว รถจอดเดี๋ยวน่ากลัวบางคนจอดคือแบบจอดแบบไม่ขับเป็นเดือนอย่างเงี้ย อ่าอย่างน้อยๆเนี่ยแบตเนี่ยเต็มตัวเลยแบตหมดแน่อ่าก็ต้องมาดูอีกครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบางที จอดนานจนน้ำมันบูดเนี่ยเคยเห็นน้ำมันบูดนะแบบโหจอดจนแบบ น้ำมันเสียอืมสตาร์ทไม่ได้ ปั๊มติ๊กปั๊มต่างๆเนี่ยเสียหมดเลยนะครับมันก็พ่วงกันหมดนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็คือก็ ถอดขั้วแบตออกนะครับแล้วก็จอดไว้ ไอ้พวกนี้ แบตมันก็จะยังเก็บประจุอยู่เวลาสตาร์ทออกมาเนี่ย มันอาจจะสตาร์ทยากนิดนึงนะครับแต่ก็มันทำให้เราถนอมรถไปได้อีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวลองอัตราเร่งสักหน่อยนะครับ สองจุดห้า จี นะพลัง สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ เห็นไหม รอบจะมาค่อนข้างไว นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่า อัตราเร่ง ของเขาเนี่ยตอบสนองดีมากนะครับ ขับดีแล้วก็เนี่ยครับ อ่ารถซีดานเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือ รถไม่สูงใช่ไหมเวลาเจอลมปะทะอย่างเงี้ยครับเสียงลมจะไม่ค่อยดัง นะครับนี่ขับประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะ เนี่ยเสียงลมจะน้อยมากแล้วก็เสียงพวกยางอะไรก็ไม่ค่อยมี นะครับแต่ว่ามันก็จะมีพวกรอยต่อถนนเวลาวิ่งเงี้ยมันมีอยู่แล้วนิดนึงนะครับ แต่ Camry ของเขาอ่ะมันก็ทำได้ดีแล้วแหละนะครับเรื่องของตัวการเก็บเสียงต่างๆนะครับ โอเคโอเคมากๆ เนี่ยอัตราเร่งต่างๆเนาะมันก็ ขับสนุกแน่นอนอันนี้การันตีว่าขับสนุกขับมัน นะครับ ใครที่ชอบรถเครื่องยนต์ใหญ่ๆเนี่ยขับทางไกลนะครับ เหยียบมันแน่นอนถูกใจแน่ๆ เครื่องใหญ่มันก็กินน้ำมันกว่าอันนี้ก็ไม่เถียงครับแต่ว่าการขับขี่มันต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะเครื่อง สองพัน กับ สองพันห้าร้อย เนี่ย เหยียบเท่ากันเนี่ย ต่างกันแบบโหเห็นได้ชัดเลยอะว่า สองพัน มันจะอืดกว่า ผมเคยขายมาทั้ง สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วทั้งไฮบริดก็เคยขายนะครับบางคนซื้อไฮบริดก็จะกังวลเรื่องของประวัติต่างๆว่าเออ service มาถึงหรือไม่ จะกังวลเรื่องประวัติต่างๆเรื่องของการ service แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ทางร้านเราเวลาซื้อมาใช่ไหมเราก็จะเช็คประวัติให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเออเพราะว่าเราจะรับประกันให้ ว่าคันนี้ไม่แท้ทุกอย่างเราจะรับประกันโครงสร้างต่างๆให้ สองพันห้าร้อยมันก็เหยียบมัน แล้วก็คันนี้มันเป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ dual เนาะแอร์สองฝั่ง แอร์แยกกันนะครับมีตัว wireless charging ด้านในนะคอนโซลเขานะครับ เนี่ยพวงมาลัยของเขาเป็นหนังต่างๆนะแล้วแอร์ของโตโยต้าบอกเลยว่าแอร์โตโยต้านี่เย็นมาก โตโยต้าฮอนด้าเนี่ยถ้าน้ำยาไม่ขาดนะเป็นรถที่แอร์เย็นมากๆเลยนะครับ สตาร์ทมาแป๊บเดียวเย็นละ ขับดีขับดีขับดีมาก ถ้าเพื่อนๆฟังอยู่เนี่ยจะฟังเสียงพวก รอยต่อถนนหรือว่าเสียงลมเงี้ย น้อยนะน้อยมาก พยายามขับแบบให้มันเจอลมปะทะเยอะๆ จะได้แบบ ฟังเสียงว่าแบบ เวลาคือผมพยายามจะ ถ่ายทอดแบบ เพื่อนๆมานั่งดูมานั่งขับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเออเป็นยังไงเพราะว่าอย่างบางคนน่ะลูกค้าผมส่วนใหญ่นะตอนนี้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มาดูรถเองนะครับก็เนี่ยครับก็ดูจากที่ผมรีวิวไว้แล้วก็ดูจากที่ผม testdrive อย่างเงี้ยเออ มันก็จะเหมือนกับเพื่อนๆได้มาดูเองเลย อ่านะครับเพราะว่าเราจะรับประกันทุกอย่างก็เนี่ยทุกอย่างที่เราขับที่เราแจ้งไปเนี่ยมันตรงตามผมแจ้งเลยนะครับเพราะรถเราก็มีเนี่ยรถมีรถจริงๆนะครับหน้าร้านเราก็มีเนี่ยวิ่งบนถนนก็ยางมะตอยนะโหเงียบเลย เงียบมากเพราะยางคันนี้มันก็ยังแบบ ยางคันนี้ยังใช้ได้หลายปีนะครับ เนี่ย ขับดีมาก ป้ายแดงคันนี้รู้สึกจะมีล้านหนึ่งล้านห้ามั้งครับ ประมาณล้านห้าแสนประมาณนะฮะ แต่ว่ามือสองมันก็เหลือแค่แปดแสนกว่าบาทนะครับราคามันก็ลงมาเยอะมาก แต่ว่ารถมือสองก็อยู่ที่สภาพครับ สภาพรถยนต์เป็นหลัก ราคาถูกกว่านี้ก็มีครับ แต่สภาพก็ต้องไปวัดเอาครับว่าเออเรารับสภาพได้ไหม เพราะว่าคันที่ผมขายถูกกว่านี้ก็มีนะ แต่บางคันอาจจะไม่เยอะกว่านี้นะครับ หรือว่าสภาพอาจจะไม่ได้สวยเท่านี้ก็มีนะครับ เพราะรถมือสองมันก็ ราคาเนี่ยอยู่ที่สภาพเลยนะครับ สภาพดีสภาพสวยไม่น้อยราคามันก็จะสูงหน่อย อ่า ประมาณนี้ครับ อยู่ที่คนชอบอยู่ที่คนชอบ แต่คันนี้มันได้รถบ้านมือเดียว สวยเลยเดิมๆ สีขาวมุกด้วย โดยรวมนะครับกับเจ้า Camry สองจุดห้า จี คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับ ไม่แปลกใจครับทำไมผู้บริหารถึงเลือกใช้ เจ้า Camry กันเยอะมากๆนะครับ สังเกตครับ ผู้บริหารของบริษัทต่างๆนะครับ ส่วนมากจะใช้ Camry นะ อ่า ผมก็คิดว่าหนึ่งมันก็ แบรนด์เขาค่อนข้างแข็งแรงนะ แล้วก็ Camry เป็นรถที่น่าใช้ที่สุดของ Toyota ครับ Camry นะ รถสี่ประตูซีดานที่ ขับดีช่วงล่างดีข้างในใหญ่ กว้างขวางแล้วก็ นั่งสบาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับคนนั่งนะครับเบาะเขามันสบายมากแล้วก็พื้นที่ใช้สอยถึงว่าเราจะขับเองได้หรือว่าเราจะนั่งข้างหลังเนี้ย พื้นที่การวางขาพื้นเพดานตรงสูงเนี่ย มันเป็นรถที่ ห้องโดยสารมันกว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ราคาเขา ตอนนี้ลงมาเยอะมาก น่าจะเกือบเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ หายไปเกินครึ่งแล้ว เป็นรถที่น่าใช้มาก ตอนนี้คันนี้นะครับ ผมขายราคาเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ Camry สองจุดห้า จี ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสอง นะครับ ไมล์เก้าหมื่นกิโลนะครับ ถ้าสนใจซื้อก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปผมจะไปรีวิวคันไหนนะครับ หรือพาไป test ได้คันไหนก็คอยติดตามกันนะครับ โอเคครับ เจอกัน